เริ่มปุ๊บล่มปั๊บดูชัดๆหน้าเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันขณะนี้ดำเนินการไม่สำเร็จนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับวันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับวันนี้ล่าสุดนะครับ 18 นาฬิกานะครับ เว็บ เข้าไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้นะครับเข้าได้แต่ไม่สามารถ ดำเนินการให้เสร็จสิ้นได้นะครับแค่เริ่มแค่นั้นเว็บก็ล่มหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูชัดๆเลยนะครับรู้ก่อนได้เปรียบมากนะครับไปดูคลิปนี้กันได้เลยนะครับที่ผมได้เข้าหน้าเว็บแล้วดำเนินการไม่สำเร็จนะครับไปดูกันได้เลยครับ เมื่อเข้ามาที่เว็บไซต์แล้วหน้าตาจะ ล่าสุดยิ่งกว่าล่าสุดอีกนะครับเมื่อกี้ เข้าเว็บได้แต่ดำเนินการไม่สำเร็จใช่ไหมครับแต่ณขณะนี้เวลา 1 ทุ่มกว่าๆนะครับ เข้าไปแล้วจะเป็นหน้าแบบนี้แล้วนะครับให้ทุกท่านโปรดทราบด้วยนะครับว่าวันนี้น่าจะไม่สามารถลงทะเบียนได้แล้วนะครับ ล่าสุดนะครับ หน้าเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันนะครับ .com นะครับลองเข้าดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ล่าสุดณขณะ อัดคลิปอยู่ตอนนี้นะครับ This XML file does not appear to have any style information associated with it The document tree is shown below นะครับ ตอนนี้ไม่สามารถ เข้าถึงหน้าเว็บได้แล้วนะครับ ล่มเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็ต้องขอแจ้งกับพ่อพี่แม่ป้าไว้ตรงนี้เลยนะครับว่าเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ทิ้งพวกเราซะแล้วครับ พี่น้องครับ โอ้โห ถ้าไม่งั้นก็ให้ทำใจนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ เตรียมหลักฐานให้พร้อมนะครับ เพื่อที่จะ ลงทะเบียนนะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ เมื่อ วันนี้เว็บไซต์เข้าไม่ได้นะครับ ก็ ผมเนี่ยจะพาไปดูวิธีการนะครับ เตรียมข้อมูลและลงทะเบียนนะครับ ว่ามันจะต้องกรอกข้อมูลอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมคลิปนี้กันได้เลยนะครับ สอนไว้ละเอียดเลยนะครับ เตรียมตัวให้พร้อมแล้วกัน พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะครับ พี่น้องครับ ไปดูคลิปสอนกันได้เลยครับ เป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ ให้ท่านเนี่ยนะครับ กดลงไปที่ปุ่มด้านล่างที่มีสีแดงๆอยู่นะครับ ปุ่มจะเขียนว่าลงทะเบียนมาตรการ ชดเชยรายได้นะครับ ให้คลิกที่ปุ่มลงทะเบียนมาตรการชดเชยรายได้นะครับ ถ้าทำในมือถือก็เอานิ้วแตะจิ้มลงไปนะครับ มันก็จะพาทุกท่านเนี่ยนะครับ ไปที่ หน้านี้นะครับ หน้านี้จะเป็นหน้าที่เอาไว้กรอกข้อมูลส่วนตัวนะครับ บนเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com นะครับ ก็จะเป็นข้อมูลผู้ลงทะเบียนนะครับ ข้อมูลที่1นะครับ ก็จะต้องกรอกลงไปก็คือ ชื่อ ที่เป็นภาษาไทยนะครับ ไม่ต้องระบุคำนำหน้าชื่อ ก็คือไม่ต้องระบุว่าเป็นนายเป็นนางสาวนะครับ ไม่ต้องระบุตรงนี้ลงไป พิมพ์แต่ชื่อที่เป็นภาษาไทยลงไปเท่านั้นนะครับ ช่องที่2เป็นช่องนามสกุล เป็นภาษาไทยให้ระบุนามสกุลลงไปนะครับ ถัดมาด้านล่าง จะเป็นการกรอกวันเดือนปีเกิดนะครับ ให้ท่านกรอกข้อมูลวันเดือนปีเกิดลงไปนะครับ จะมีอยู่2กรณีก็คือ ถ้าไม่ทราบก็จะมีให้ติ๊กตรงช่องที่ไม่ทราบวันเดือนเกิดนะครับ และอีกอันนึงก็คือไม่ทราบวันเกิดนะครับ ให้ติ๊กเลือกได้ถ้าใครที่ไม่รู้วันเดือนปีเกิดของตนเอง ก็จะมีช่องให้ติ๊กถูกอยู่ให้เราเลือกได้เลยนะครับ ถัดมานะครับ ก็จะเป็นช่องหมายเลข บัตรประจำตัวประชาชนนะครับท่านจะต้องระบุหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักลงไปในช่องนี้นะครับถัดมานะครับบัตรประชาชนท่านต้องพลิกด้านหลังนะครับพอพลิกไปด้านหลังแล้วเนี่ยจะมีเลขอีก1ชุดนะครับที่ท่านจะต้องระบุลงไปก็คือเลขหลังบัตร ประจำตัวประชาชนนั่นเองให้กรอกเลขตรงนี้ลงไปจะมีตัวหนังสือภาษาอังกฤษ2ตัวและถัดไปจะเป็นตัวเลขนะครับดูให้ดีส่องดูให้ชัดเจนเพราะมันจะเป็นเลเซอร์ที่ย้ำ เป็นรอยลงไปนั่นเองนะครับบางครั้งบางท่านอาจจะ อ่านดูแล้วไม่ชัดเจนตรงนี้ต้องช่วยกันส่องช่วยกันดูให้ลูกหลานมาช่วยดูได้นะครับบางครั้งท่านผู้สูงอายุก็จะมองไม่เห็นตัวเลขตรงนี้นะครับเลขหลังบัตรประชาชนตรงนี้นะครับช่องถัดมา ท่านจะต้องกรอกรายได้ต่อเดือนนะครับให้เลือกได้เลยมันจะมี ติ๊กให้เลือกว่าท่านเนี่ยมีรายได้เท่าไหร่นะครับก็จิ้มลงไปและเลือกได้เลยว่า ท่านมีรายได้ต่อเดือนเนี่ยเท่าไหร่นะครับช่องถัดไปนะครับเป็นหมายเลขโทรศัพท์มือถือที่สามารถติดต่อได้นะครับหมายเลขโทรศัพท์นี้นะครับ จะต้องกรอกหมายเลขโทรศัพท์ลงในช่องนะครับเป็นหมายเลขอื่นๆในการดำเนินการเนี่ยจะใช้เวลามากกว่าปกตินะครับเนื่องจากจะต้องเป็นการสื่อสารทางจดหมาย ลงทะเบียนเท่านั้นนะครับตรงนี้ถ้าใครที่ไม่มีหมายเลขโทรศัพท์ตรงนี้จะทำให้การลงทะเบียนเนี่ยล่าช้าลงไปนะครับกรุณากรอกหมายเลขโทรศัพท์ให้ชัดเจนนะครับเพื่อที่จะได้เกิดความสะดวกและรวดเร็วในการลงทะเบียนนะครับอีกเลขหนึ่งก็จะเป็นหมายเลขโทรศัพท์มือถือของคนใกล้ชิดเป็นเลขที่ไม่ซ้ำกับเลขของมือถือตัวเองนะครับเป็นเลขของ พี่น้องญาตินะครับเป็นเลขของหลานก็ได้นะครับต้องกรอกลงไปนะครับ ตอนนี้ก็สรุปได้เลยว่าจะต้องกรอกหมายเลขโทรศัพท์เนี่ย1หมายเลขก็คือ1หมายเลขของตนเองหมายเลขของคนใกล้ชิดและหมายเลขโทรศัพท์อื่นๆนะครับที่สามารถติดต่อได้ถ้าใครไม่มีหมายเลขอื่นๆก็ไม่ต้องกรอกก็ได้นะครับตรงนี้สามารถเว้นว่างไว้ได้นะครับถัดไปจะเป็นช่องอีเมลถ้าใครที่มีอีเมลให้กรอกลงไปแต่ถ้าใครที่ไม่มีอีเมลก็ไม่ต้องกรอกนะครับ ถัดไปเป็นช่องการ กรอก Line ID นะครับใครที่เล่น Line จะมี ID Line นะครับ ก็กรอกลงไป แต่ถ้าใครไม่มี ID Line ก็ไม่ต้องกรอกลงไปนะครับ แต่ถ้าใครที่มี ID Line นะครับ และมีอีเมลเนี่ยจะมีช่องทางการติดต่อเพิ่มเติมจากเบอร์โทรศัพท์มือถือเพิ่มเข้าไปอีก 2 ช่องทางนะครับ ถ้าเป็น Line ก็จะสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น มีการตอบโต้กันได้เลยนะครับณขณะตรงนั้นได้เลยนะครับ อีเมลก็เช่นกันนะครับ ถ้าใครที่ไม่มีทั้งหมดนี้ ก็ต้องให้เตรียมตัวหามาอย่างน้อยต้องมีเบอร์มือถือ 1 เบอร์เพื่อใช้ในการยืนยันนั่นเองนะครับ เมื่อกรอกส่วนนี้เสร็จแล้วก็จะมาพบกับส่วนนี้นะครับสำคัญนะครับ เป็นส่วนที่บอกช่องทางที่ท่านประสงค์รับเงินนะครับ จะให้เลือกนะครับ2ช่องทางนะครับ ก็คือรับผ่านบัญชีของท่าน หรือรับผ่านพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนของท่านเท่านั้นนะครับ อันนี้เลือกได้เลยนะครับ เลือกเสร็จก็จะมีอีกช่องหนึ่งให้กรอกนะครับ เป็นที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้ ก็จะต้องใส่อะไรบ้างมาดูกัน อันดับแรกจะต้องใส่บ้านเลขที่ และหมู่ที่เท่าไหร่นะครับ หมู่บ้านมีไหมนะครับ ถ้าไม่มีก็เว้นว่างไว้ ตรอกซอกซอยมีไหม ถ้าไม่มีก็เว้นไว้ ถนนอะไร ถ้าไม่มีก็เว้นไว้ได้นะครับ ตรงนี้เน้นตรงบ้านเลขที่เท่านั้นนะครับ ถ้าหมู่บ้านไม่รู้ก็ไม่ต้องกรอก ตรอกซอกซอยก็ไม่ต้องกรอก ถ้าเราไม่รู้ ถนน ถ้าเราไม่รู้เราก็ไม่ต้องกรอกนะครับ สิ่งถัดไปที่จำเป็นจะต้องกรอกข้อมูลก็คือรหัสไปรษณีย์นะครับ ท่านอยู่ที่เนี่ยนะครับ อยู่บ้านนี้นะครับ ติดต่อที่รหัสไปรษณีย์อะไรนะครับ ตำบลอะไรนะครับ ก็ต้องกรอกเข้าไปนะครับว่าอยู่ตำบลอะไรนะครับ ท่านอยู่ที่ไหนนะครับ อำเภออะไรนะครับ กรอกอำเภอลงไป และสุดท้ายเป็นการกรอกจังหวัดนะครับ ว่าท่านเนี่ยอยู่จังหวัดอะไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เป็นข้อมูลของส่วนตัวของท่านนะครับ ก็จะครบแล้วตรงนี้ในหน้าแรกนะครับ หน้าที่2ถัดไปเลยนะครับ ก็จะต้องกรอกข้อมูลการประกอบอาชีพเพื่อยืนยันนะครับ การลงทะเบียนนะครับ ช่องแรกนะครับ ก็จะต้องกรอกว่าท่านมีอาชีพอะไร มีตำแหน่งอะไร ตรงนี้ให้พิมพ์ลงไปนะครับ ให้พิมพ์ลงไปนะครับ ไม่มีติ๊กให้เลือกอะไรต่างๆ ท่านต้องพิมพ์ลงไปเองนะครับ ถัดไปจะเป็นช่องระยะเวลานะครับ ประกอบอาชีพและในตำแหน่งนั้น 6 เดือน 1 ปี 2 ปี 3 ปี 10 ปีนะครับ กรอกระยะเวลาจำนวนที่ท่านทำงานอาชีพนี้นะครับ ถ้าท่านประกอบอาชีพขับรถแท็กซี่มา 10 ปี ท่านก็กรอกตรงนี้ลงไป 10 ปีนะครับ กี่เดือนด้วยนะครับ 10 ปี 6 เดือนก็ต้องกรอกให้ครบนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ท่านทำอาชีพ อิสระอย่างเช่นขายแตงโมนะครับขายแตงโมมา20 ปี 6 เดือนอย่างนี้ท่านก็ต้องกรอกให้ครบนะครับให้ครบนะครับตรงนี้ว่าท่านทำอาชีพนี้มาแล้วทั้งหมดกี่ปีและกี่เดือนนะครับ ช่องถัดไปนะครับเป็นส่วนที่ท่าน เป็นผู้ได้รับผลกระทบโควิด -19 ในเรื่องดังต่อไปนี้นะครับก็จะมีให้ติ๊กเลือกเลยนะครับก็จะมีให้จิ้มเลือกได้เลยเลือกชุดที่1ก็คือธุรกิจ ถูกปิดชั่วคราวนะครับก็สามารถเลือกอันนี้ได้นะครับเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ อันที่2ถูกสั่งพักงาน หรือเลิกจ้างนะครับก็จิ้มลงไปได้นะครับ อันที่3ก็จะเป็นรายได้ลดลงนะครับตรงนี้หรือถ้าไม่เกี่ยวข้องกับ3อย่างนี้ท่านก็มาจิ้มนะครับตรงอื่นๆนะครับเมื่อจิ้มตรงอื่นๆแล้วน่าจะมีให้กรอกนะครับข้อความลงไปว่าท่านเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างไรถ้าง่ายที่สุดท่านก็เลือกแค่3อย่างนี้นะครับว่า ธุรกิจถูกปิดชั่วคราวถูกสั่ง พักงานหรือเลิกจ้างรายได้ลดลงเนี่ยให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะครับ ตรงนี้น่าจะไม่ยากนะครับ ช่องถัดไปโปรดเลือกข้อมูลที่ตรงกับท่านนะครับท่านมีนายจ้างหรือไม่มีนายจ้างนะครับตรงนี้ถ้าประกอบอาชีพอิสระไม่มีนายจ้างให้ติ๊กตรงช่องที่ไม่มีนายจ้างแต่ถ้าท่านกรอกว่ามีนายจ้างนะครับก็จะต้องมากรอกว่าข้อมูลนายจ้างเป็นอย่างไรแต่ถ้าท่านมากรอกข้อมูลว่าไม่มีนายจ้างนะครับก็จะต้องมากรอกในกรณีที่ไม่มีนายจ้างประกอบอาชีพอิสระอย่างเช่นอะไร เขาก็จะให้เลือกอาชีพของท่านนะครับแท็กซี่นะครับค้าขายนะครับหรือทำอย่างอื่นอื่นๆตรงนี้ก็สามารถกรอกได้ถ้าเป็นอาชีพแท็กซี่ก็จะต้องมี ใบอนุญาตใบขับขี่สาธารณะแท็กซี่เนี่ยน่าจะผ่านง่ายที่สุดเพราะมีการตรวจสอบข้อมูลจากกรมขนส่งได้เลยนะครับง่ายและอยู่ในสังกัดอะไรนะครับถ้าเป็นอาชีพอื่นๆนะครับที่นอกเหนือจากนี้จากตัวอย่างนี้นะครับจากการทดสอบตรงนี้ น่าจะมีการกรอกข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้เข้าไปในแต่ละอาชีพจะไม่เหมือนกันนะครับตรงนี้ก็เป็นการเก็บข้อมูลโดยการใช้เทคโนโลยีของทางกระทรวงการคลังเขาคงพิจารณามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าแต่ละอาชีพเนี่ยสมควรจะต้องมีอะไรมีข้อมูลอะไรให้ทางภาครัฐบ้างนะครับสุดท้ายก็ให้ติ๊กถูกตรงข้าพเจ้า รับทราบและยินยอมให้นำข้อมูลข้างต้นไปตรวจสอบความถูกต้อง กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และขอรับรองว่าข้อความข้างต้นเป็นความจริงทุกประการและสถานประกอบการที่ข้าพเจ้าทำงาน จำเป็นต้องหยุดประกอบการเนื่องจากได้รับผลกระทบ ของการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จริง หากปรากฏความเท็จ ข้าพเจ้าขอรับผิดตามกฎหมายทุกประการและยินดีคืนเงินชดเชยรายได้ทั้งหมดที่ได้รับไปนะครับก็ลองคิดกันดูให้ดีนะครับ ถ้าบางคนนะครับจะมาหลอกนะครับว่า ปกติเราไม่ได้ทำงานแล้วเราจะมาหลอกว่าเรามีอาชีพนั้นอาชีพนี้ท่านก็ลองคิดดูให้ดีให้ถี่ถ้วนไตร่ตรองดูให้ดีก่อนนะครับก่อนที่จะมาลงทะเบียนนะครับ อันสุดท้ายลำดับสุดท้ายนะครับท่านก็จะต้องกรอกข้อมูลนะครับว่าท่านเนี่ยไม่เป็นหุ่นยนต์นะครับโดยจะมีรหัสภาพขึ้นมานะครับท่านก็จะต้องดูว่าภาพนี้มีตัวอักษรอะไรนะครับก็ต้องกรอกลงไปในช่องที่มีให้กรอกนะครับ ดูภาพแล้วก็กรอกลงไปอย่างในตัวอย่างก็จะเป็นตัว X นะครับ W P H แล้วก็ 8 P นะครับตัวนี้เป็นพิมพ์เล็กทั้งหมดเลยนะครับท่านก็ต้องกรอกตรงนี้และกดที่ปุ่มลงทะเบียนนะครับเมื่อกดปุ่มลงทะเบียนเรียบร้อยมันก็จะพาท่านมาหน้านี้นะครับ เพื่อทำการยืนยันข้อมูลนะครับ เมื่อกรอกทั้งหมดทั้งมวลเสร็จสิ้นแล้วก็รอรับข้อความนะครับเขาเรียกข้อความ OTP จะเป็นตัวเลข1ชุดนะครับท่านก็ได้รับตัวเลขเข้ามาในมือถือเนี่ยนะครับเมื่อท่านได้ตัวเลขเข้ามาในมือถือท่านก็จะต้อง กรอกตัวเลขนั้นลงไปในช่องนี้ แล้วกดที่ปุ่มยืนยันเมื่อยืนยันเรียบร้อยแล้วก็จะมาเป็นดังภาพข้างล่างนี้นะครับท่านก็จะได้รับข้อความนะครับว่า ระบบได้รับข้อมูลการลงทะเบียน ของท่านเรียบร้อยแล้วโปรดรอการแจ้งยืนยันผลทาง SMS และอีเมลที่ลงทะเบียนไว้หลังตรวจสอบข้อมูลเสร็จสิ้นแล้วนะครับก็จะมีการแจ้งไปที่เบอร์ที่เราได้แจ้งลงทะเบียนไว้ตรงนี้ถึงได้บอกว่าเบอร์โทรศัพท์มือถือเป็นสิ่งสำคัญนะครับใช้2อย่างเลยนะครับในการยืนยันนะครับการลงทะเบียนตรงนี้1ครั้งและอีกครั้งหนึ่งสำคัญเลยเป็นการแจ้งผลนะครับจะแจ้งไปทางข้อความที่เบอร์มือถือของท่านที่ท่านใช้ในการลงทะเบียนตรงนี้นะครับก็ขอแจ้งกับพ่อพี่แม่ป้าว่าตรงนี้เป็นการทดสอบระบบนะครับในเวลา 18 นาฬิกาท่านก็ต้องรอนะครับในเวลา 18 นาฬิกาเราจะมาลงทะเบียนพร้อมกันนะครับก็หน้าตาก็อาจจะเปลี่ยนไปหรืออาจจะมีการเพิ่มเติมอย่างไรนะครับก็ต้องรอดูของจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้เป็นเพียงการทดสอบให้ดูเท่านั้นนะครับ ถัดไปเลยย้ำอีกครั้งหนึ่งถ้าใครพิมพ์เว็บไซต์ไม่เก่งให้สแกนที่ QR code ตรงนี้ได้เลยนะครับโดยใช้แอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยในการสแกน QR code เข้าไปและมันจะนำท่านเนี่ยไปสู่หน้าเว็บเราไม่ทิ้งกัน .com เพื่อใช้ในการลงทะเบียนนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ดูคลิปสอนอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วน่าจะทำความเข้าใจและเตรียมตัวเตรียมข้อมูลให้พร้อมเพื่อที่จะใช้ในการลงทะเบียนในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับวันนี้ ขอบคุณที่ติดตามชมนายเอกมาโดยตลอดนะครับถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดสิ่งอื่นสิ่งใดขาดตกบกพร่องไปนายเอกต้องขอกราบประทานอภัยกับทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบการนำเสนอข่าวนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ